คลิปนี้มาดูวิธีการแก้ปัญหาเข้าใช้งานแอป scb easy ไม่ได้ เวลาเปิดแอปจะขึ้นข้อความไม่สามารถดำเนินการต่อได้ กรุณาปิดการใช้งาน USB debugging สำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหานี้เพื่อนๆสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง โดยทำตามนี้นะครับ ให้ไปที่เมนูการตั้งค่า จากนั้นให้เพื่อนๆหาเมนูตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ มือถือบางรุ่นตำแหน่งของเมนูอาจจะอยู่ต่างกันสำหรับมือถือของผม คือมือถือหัวเว่ยผมจะเข้าไปที่เมนูระบบ แล้วเข้าไปหาเมนูตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ถ้าเราหาจนทั่วแล้วไม่พบเมนูสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ให้เพื่อนๆไปที่เมนูเกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วให้เพื่อนๆหาเมนูหมายเลขบิวจากนั้นให้เพื่อนๆแตะย้ำบนหมายเลขบิวแตะย้ำต่อเนื่อง 7 ครั้ง จนมีข้อความคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว ทีนี้ให้เรากดย้อนกลับ มาที่เมนูตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ให้แตะเข้าไป จากนั้นให้เพื่อนๆปิดสวิตช์ตรงหัวข้อการแก้ไขข้อบกพร่อง USB ให้ปิดตรงหัวข้อนี้ แล้วลองเปิดใช้งานแอป scb easy ถ้ายังไม่สามารถเข้าใช้งานได้ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ตัวเลือกนักพัฒนาซอฟต์แวร์ใหม่ คราวนี้ให้เพื่อนๆแตะคืนค่าเริ่มต้น แล้วลองเปิดใช้งานแอป scb easy อีกครั้งสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเจอปัญหานี้ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ